ซีซั่นหนึ่งตอนที่หนึ่ง ก็มีเด็กสองคนนะครับเขาสัญญากันว่าเมื่อโตไปแล้วเขาจะแต่งงานกัน ภาพตัดมาที่ชายคนหนึ่งครับเขา กำลังทำอาหารอยู่เมื่อเขาทำอาหารเสร็จแล้ว เขาก็บอกว่า นี่อาหารเสร็จแล้วนะเจ้าพวกบ้า นี่เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับเขามีชื่อว่าอิจิโจราคุ แต่ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าราคุแล้วกันนะครับ เจ้าพวกบ้าที่พูดถึงเขาเป็นพวกยากุซ่ากันครับ อาหารเสร็จแล้วเหรอครับนายน้อย เนี่ยอาหารที่รุ่นสองทำเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ นี่ใครเป็นรุ่นสองกันฮะฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเรียกฉันว่ารุ่นสองนะ พอฉันเรียนจบจากมหาลัยชั้นหนึ่งน่ะฉันน่ะจะไปทำงาน ทำงานและใช้ชีวิตอย่างเส้นตรง มุ่งสู่ดวงอาทิตย์ อย่างนั้นแหละครับนายน้อย <laughs> พวกนายน่ะเขาไม่เข้าใจฉันสินะ อยู่ๆพ่อพระเอกเขาเดินเข้ามานะครับเขาบอกว่านี่อิจิโจ เดี๋ยวนี้น่ะฉันจะมีเรื่องที่ต้องพูดกับนายนะ พระเอกเนี่ยเขาก็เซ็งเลยนะครับก็เพราะว่า เขาให้ยาเขาให้พวกยากุซ่าที่บ้านอ่ะเขามาส่งอ่ะ พอพระ พอพระเอกอ่ะเขากำลังจะเดินเข้าโรงเรียนนะครับเขาก็พวกยากุซ่าเขาก็บอกว่า นี่นายน้อย มีพวกที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวเขตเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระวังตัวด้วยนะครับนายน้อย พระเอกเนี่ยเขาก็ถึงกระเซ็งอีกครั้งเลยนะครับอยู่เขาก็หยิบจี้ขึ้นมาดูเนาะ ว่าฉันก็เคยมีความรักนี่นะ ภาพตัดมาที่สาวผมทองนะครับเขากำลังรีบไปที่ไหนที่หนึ่งก็คือที่โรงเรียนเองนะครับ แล้วฉากในตำนานก็เกิดขึ้น โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยแต่ ขอโทษนะฉันกำลังรีบน่ะ อยู่ๆพระเอกเขาก็เดินเข้าห้องมานะครับด้วยสภาพ หน้าเต็มไปด้วยเลือดอะ นี่ราคุคุงนายไปโดนอะไรมาน่ะ พวกเพื่อนพระเอกเขาก็ไม่เชื่อกันนะครับว่าราคุเขาโดนเด็กสาวผมสีทองเข่าลอยใส่ โอโนเนระเขาก็เลยเอาพลาสเตอร์มาติดให้นะครับเพราะว่ากลัวติดเชื้อ ราคุเขาก็หูแดงเลยนะครับเพราะว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นอะแล้วโอโนเนระเขาก็ยิ้มให้ไปอีกหนึ่งทีนะครับ เฮ้ยดีจังเลยนะมีคนที่ชอบมาติดพลาสเตอร์ให้นะ นี่จะมีนักเรียนใหม่เข้ามานะเข้ามาเลยคุณคิริสกิ เขามีชื่อว่าคิริสกิจิโตเอะนะครับแต่ผมจะขอเรียกว่าจิโตเอะละกันส่วนเรื่องที่บ้านเดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังนะครับ นี่คุณคิริสกิไปนั่งหลังห้องนะ โอเคค่ะ อยู่ๆจิโตเกะเขาก็ตกใจบางคนนะครับ คนที่เขาตกใจก็คือพระเอกนั่นแหละครับ ราคุคุ นี่ยายปากเถื่อนตอนนั้นน่ะ ยายปากเถื่อนเลยเหรอ นี่นายว่าใครปากเถื่อนกันยะ ก็เธอเป็นคนประเคนเข่าลอยใส่ฉันดิ ไม่ไม่น่าเชื่อ แล้วทั้งสองคนเขาก็เถียงกันไปใหญ่เลยนะครับ จนพระเอกพูดคำว่า ยายกอริลล่า นี่นายว่าใครเป็นยายกอริลล่าฟัก เออ ขอขอโทษค่ะ นี่อิจิโจคุงฝากคุณคิริสกิไว้กับนายแล้วกันนะ นี่หน่อยแน่ทำไมฉันต้องมานั่งกับยายบ้านี่นี่ ลาคุเขาก็จะหยิบจี้ขึ้นมาดูเนาะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อี ก็อยู่ไหนอะ เอ๊ะ ลาคุเขาก็มองจิโตเกะแบบหน้าตาโกรธแค้นเลยนะครับ มังอาจทำของสำคัญของฉันหาย เอ๊ะทำไมฉันต้องไปช่วยนายหาด้วยอ่ะ ก็เธอน่ะเป็นคนทำปัญหาเองไม่ใช่หรือไง โอโนเดระเขาก็เข้ามาครับ ถามว่านี่ราคุคุงอะไรหายเหรอ อ๋อจี้ของฉันน่ะ ยายนี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ เฮ้อช่วยไม่ได้นะ แต่มีข้อแม้นะ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนห้ามมายุ่งอะไรกับฉันอีก แล้วจี้ที่ว่ามาน่ะ หน้าตามันเป็นยังไงเหรอ วงกลม กลมๆ แล้วก็รูปร่างสี่เหลี่ยมประมาณเนี้ย โอเค แต่ถ้าฉันหาเจอห้ามมายุ่งกับฉันนะ ว่าไงนะ ลาคุเขากำลังหาแบบจริงจังเลยนะครับ แต่จิโตเกะก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่า โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว มีแต่คนถามฉันว่า นี่คุณคิริสกิกับราคุน่ะ คบกันอยู่เหรอ เห็นลากเห็นหลังเลิกเรียนน่ะ เดินไปด้วยกันทุกวันนี่ จิโตเกะเขาก็แทบจะซุกแผ่นดินหนีนะครับ เพราะเขาโมโห ราคุคุงก็ทนไม่ไหวนะครับ แล้วก็บ่น บ่นจริงนะเธอน่ะ นี่ทำไมนายถึงยึดติดกับอดีตอ่ะ แต่ว่าไปคนในอดีตอาจจะจำนายไปแล้วก็ได้ หรือเคยสัญญาอะไรไว้ ราคุเขาก็โมโหเลยนะครับ เขาก็บอกว่า นี่ถ้าจะไม่ช่วยหาน่ะ เธอก็ไปเลยนะ แล้วฝนก็ตกนะครับ แล้วจิโตเกะก็บอกว่า อืม โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ แล้วอยู่ๆจิโตเกะเขาก็เดินออกไปเลยนะครับ ภาพตัดมาที่พระเอกเขากำลังนั่งหาอยู่เหมือนเดิมเนาะ โอโนเนระเขาก็วิ่งมาหา แล้วก็บอกว่า นี่ นี่ราคุคุง คุณจิโตเกะเขาให้ไปให้พานายไปพบอะ อะไรนะ เยกอริลล่านั่นให้ฉันไปพบเหรอ เดี๋ยว เยกอริลล่านั่นอยู่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันเยกอริลล่าใช่ไหมนะ อยู่ๆเนี่ยพระเอกเขาก็โดนระเบิดจนตัวปลิวเลยนะครับ อุ๊ยเจ็บเจ็บ ราคุขอด่าจิโตเกะยับเลยนะครับ แต่สิ่งที่ขว้างมาก็คือ จี้ของราคุคุงเองแหละครับ ราคุคุงเขาก็มองจิโตเกะนะครับว่า เอ๊ะ เป็นคนที่รับผิดชอบดีนี่ โอโดเรระเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะ คุณคิริสกิเขาก็มาหาให้นายตลอดเลยนะ แล้วราคุเขาก็เห็นกระดาษที่ผูกติดไว้กับจี้ของเขานะครับ ใจความในกระดาษมันก็จะอ่านว่า นี่ฉันหาให้นายแล้วนะตาถุงงอก เพราะฉะนั้นห้ามยุ่งกับฉันอีกนะ จากคิริสกิจิโตเอะ เออ ฉันคงจะยึดติดกับอดีตมากไปสินะ โอโนเนระเขาก็บอกว่า นี่ไม่ได้ยึดติดเกินไปหรอก ถ้าคนในอดีตยังจำเรื่องนั้นได้อยู่ เขาต้องมาหานายแน่เลย ราคุคุงเขาก็จะไม่ลืมเรื่องในอดีตนะครับ แต่อยู่ๆพ่อพระเอกเขาให้พระเอกกลับบ้านไปแล้วก็บอกว่า นี่ราคุ นายต้องไปมั่นกับ นายต้องไปคบกับคนคนหนึ่งนะ เอ๊ะ หรือว่าแกเป็นแฟน มีแฟนแล้วน่ะ อืม ช่วยไม่ได้นะ สงสัยคงคบแค่แป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกสินะ แต่ราคุก็ได้ยินเสียงแบบที่คุ้นเคยเลยนะครับ เสียงคนนั้นก็คือของจิโตเกะนั่นเอง นี่ ตั้งแต่นี้ไปอ่ะ นายอ่ะ ต้องไปแฟนกันสามปีนะ สสสามปีเหรอ?